ข้าวผัดกุ้ง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็นำไข่ลงไปผัด ผัดให้ไข่สุกเสร็จแล้วใส่กุ้งลงไป กุ้งสุกเราก็จะใส่ข้าว แล้วปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่ก้านคะน้าลงไปผัด ผัดให้สุก เสร็จแล้วก็ใส่ใบลงไป ตามด้วยกระเทียมที่เจียวไว้แล้วใส่ลงไปผัดให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย ข้าวผัดกุ้ง